แว่นตากระจักไปเฮียอยู่สีใดพี่น้อง แต่ละมือมา Yaisom อยากให้เบิ่ง จันที่เขาบ่สมบูรณ์ แทงออกครึ่งนึงแบบนี้ มักมีบ้งมีหนอน บ่มีแว่นเบิ่งพี่น้องนี่ จักอะไรบ้ง เป็นใยอยู่ ดึงออกมา ตัดทิ่มเลย ไม่ธรรมดาโห เต็มนึง เป็นขวย แว่นก็จ้างอยู่ใส่ แบบนี้เนาะเขาก็ ดึงก้านเขา ดึงออกนะจังบหนีบ จังอ้าแบบนี้ โอ้ยไปหาแว่นก่อนพี่น้อง อันนี้ต้องตัดทิ่มพี่น้อง นี่พี่น้อง มันเป็นของดีเลยแบบนี้ก็ได้นี่ มีแต่หนอนทางนั้นเลยมีแต่บ้งหนอนทางนั้นเลย นี่ เห็นบ่พี่น้องอุ้ยไปแล้ว เอาออกโอ้ย อันนี้กระดอกจันมะพร้าวเนี่ย หล่นลงมาเดี๋ยวออกก่อน โอ้ย ไม่ธรรมดา นี่เบอร์ขาวจังอัน เอาเยื่อเอากระโปรงนี่ออกพี่น้องทำความสะอาด เวลา ที่สั่งอันนี้เลย หล่นลง แล้วเขาก็ค้างคาดอกจันมะพร้าวเนาะ เป็นบ้งเป็นหนอน แพร่ขยายต่อไปโอ้ยผู้ ตัวบักใหญ่เห็นบ่ดิ้นเดียวๆ สิได้ที่ขวัดลงมากี่นี่ นี่ บ่ม่มหมดกินดอกพี่น้องฮะเด่นเห็นบ่โอ้บริน้อย กองอยู่ตัวนึง โอ้ ห้างเดียวได้นี่ยังบ่ได้เบิดได้พี่น้องนี่ยังกวาดลงบ่ได้เบิดได้นี่ นี่ อันนี้แหละมันกิน จั่นมะพร้าวกินดอกกินมากน้อยมันพี่น้องฟังตัวเลี้ยงอยู่ เหตุให้มากมะพร้าวเฮาบ่จับแล้วก็ล่นเลย การแก้ปัญหาคือการเลาะเบิ่งแบบนี้แล้วก็เอาออกเลย เฮาก็กำจัดหนอนนี่แหละออกไป ตัดจั่นมะพร้าวออกถ้ากินหลายแล้วก็เอาออกเบิดเลยพี่น้องบ่ต้องเก็บไว้